เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผม LasNoChes ผมแล้วนี่อยู่เกม League of Legends นั่นเองนะครับวันนี้เรามาเล่น Arcade Miss Fortune นะครับก็ต้องขอบคุณน้องคนหนึ่งด้วยนะครับน้องคนนี้ไม่ใช่ไม่มีหำนะครับน้องเขาเป็นคนอื่นนี่แหละนะครับเขาก็ไม่ได้มีแต่ไม่มีหำนะที่ส่ง skin ให้เรานะครับก็มีคนอื่นด้วยนะครับผมแต่เขาไม่ได้บอกชื่อชื่ออะไรผมก็ไม่ได้ถามเหมือนกันนะครับเขาส่ง skin นี้มาให้นะครับก็ตอนนี้เราก็มาติดใจ carry ก็มาเล่น carry กันอีกบ้างนะครับผม มาเล่น carry กันบ้างนะครับ
Summoner.
ก็ carry นี่ก็เล่นไปหลายหลายคลิปเลยนะตั้งแต่ที่ผ่านมามีดาเวนมีจินมีแอดใช่ไหมที่ลงคลิปไปสุดยอดครับเราก็ยังมาต่อกันใน carry กันอีกเช่นเคยนะครับกับ Miss Fortune skin Arcade นะครับไหนๆมี skin มาแล้วแล้วตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นก็จัดซะหน่อยนะครับส่วนตัวผมว่าอันนี้แหละสวยสุดแล้วนะครับหลายคนชอบปูปาร์ตี้หรือจะเป็นไอ้คาวบอยไอ้นั่นก็ก็แล้วแต่นะครับแต่ส่วนตัวผมชอบอันนี้มากที่สุดแล้วนะครับ Arcade นะครับผมสวยดีเนี่ยเห็นไหมพอยิงมันก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นรูปหัวใจนะครับสวยงามยังไงยังไงค่อยเป็นค่อยไปนะครับเจอกับเวนเวนที่ต้นเกมมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วครับเราก็อย่าให้มันฟาร์มมากครับอย่าให้มันฟาร์มอย่าให้มัน kill เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดนะฮะหลังเกมเวนเป็นตัวหลังเกมครับ trade กับมิสฟอร์จูนหนึ่งหนึ่งตอนต้นเกมนี่ไม่น่าไหวนะเวนอ่ะ
I've got a
ค่อยเป็นค่อยไปครับ
about this.
มีโซลกะเป็น sup เนี่ยเจอชิ่งไปเลยเราต้องเก็บโซลกะก่อนครับอืมบนไม่รอดถ้าไม่เก็บโซลกะก่อนนี่ฝั่งนู้นจะอมตะกันเลยเดียวผมเข้าใจนะความหมายของคำว่าอมตะก็คือมันจะฮิวเรื่อยๆ
Doing.
เอ ดี ซี มันไม่มีวันตายหรอกถ้าโซลกะมันยังไม่ตายนะฮะต้องเก็บโซลกะก่อนแต่ก่อนที่จะเก็บโซลกะเราต้องเก็บ minion ก่อนครับอืมกำไม่โดนเดซเซนเทนคอยฟาร์มครับผม
Pouty mouth.
นี่ดูดเลือดนะครับ mastery เราเป็นดูดเลือดนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันก็ฮิวใจเย็นใจเย็น
The fun begins.
ใจเย็นโอ้ยโดนเว้ยเฮ้ยอือหือเกือบตายนะเพื่อนบอกแล้วต้องเอาโซลกาก่อนไม่งั้นเอาไม่ได้อะ
No pain, no
อีกทีอีกทีโอ้โถเอ้ยอดอีกยิงไม่ทันยิงไม่ทันครับเทสมันตีไปก่อน
You've got dangerous eyes.
ช่างมัน ฟาร์มไปก่อนจังหวะนี้
That.
เทสก็ได้ kill ไม่เป็นไรครับเรา kill ไม่ได้เองแหละเมื่อกี้ skill เราตีปกติยังตีช้าอยู่ครับเพราะว่าตอนต้นเกมเรายังไม่ได้อะไรโอเคค่อยๆฟาร์มค่อยๆไปค่อยๆไปครับ
Always shoots.
แต่น่าจะเอาโซลกาก่อนนะเพื่อนเอานี่ไม่น่าไหวนะฮะยังไม่อยากกลับอ่ะขอ minion ก่อนบน safe safe เถอะดูแล้วไม่น่าไหว
Me, summoner.
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยชิบหาย มาอยู่แล้วไปแล้ว ยังไงครับยังไง
Step two.
ต้องออกซับก่อนครับไม่งั้นไม่ไหวอะกลับบ้านแล้วครับผมออกเป็น บี เอฟ Sword นะฮะชิ้นแรกที่เราจะออกเป็น ไอ อี นะครับ Infinity Edge แน่นอนนะครับผม โอเค
Don't get cocky.
บนค่อนข้างจะ safe หน่อยเพื่อนไม่งั้นไม่ไหวนั่นน่ะ โอเคไปกะไปล่างต่อครับเจอกันเลนล่างครับผม โอเคมาแล้วครับ ไอ้นั่น killing spree แล้วไอ้
Sail.
เคลสนะฮะ ไม่โดน ใจเย็นเพื่อนฟาร์มก่อน ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆฟาร์มครับ ดีค่อนข้างจะไม่เหี้ยโดนไปดิ
Sure you can handle me?
อื มอ้าวโดนอีกเว้ย อีกทีโถ่ เออ ขอ กรรม โอ้
Don't.
น่าจะได้น่าจะปล่อยเรานะครับไม่เป็นไร โอเคครับผมต่อต่อต่อ อย่าเพิ่งนิ่งดิเฮ้ย
Not a problem.
ให้เราบ้างเถอะ อย่าล้าเลยเพื่อน
No prey, no
กลับครับผมกลับ โอเคกลับครับผม เฮ้ยเหนื่อยเหมือนกันเนี่ยเล่น เอ ดี ซี นะครับต้องมาคอย ซี เอส ให้แม่นๆ เฮ้ยมีจะมีอะไรลอยมาเนี่ยลูกดอกมันเนี่ย อ่ะมาแล้วนี่ไงเอื้อ <laughs> มันลอยตามมานะครับ โอเค ไปต่อไปต่อ
Dangerous eyes. I like that.
ไปครับลุยล่างเลยเจอกันล่างครับ
I know what I'm doing.
โอเค มาเลยล่างแล้วครับผม ฟาร์มต่อนะฮะ ไม่ได้คิว คิวไปตัวหนึ่งก็เอา minion แล้วกัน minion เราทิ้งห่างมันอยู่ครับผม
I always shoot first.
เออ สวยงามครับ โว้ว ค่อนข้างเจ็บนะครับผม
Guns blazing.
ไปเลย สวย เอ้า นั่นแหละ มึงอย่าคิดว่าจะรอดเพื่อน คิว สวยงาม ปล่อยครับ เลนไหนโดนคิวอีกเมื่อกี้ น่าเป็นเลนกลางเนาะ ศูนย์สามแล้วเลนกลาง
Nothing but powder
นี่เลยครับผม มังกรเลย ไปด้วย ไปด้วย ไปด้วย
Set sail!
โอเค skill W ก็ใช้ทำให้ความเร็วขึ้นที่ของ พร้อมทั้งเพิ่มความเร็วโจมตีด้วย อ๋อ เราต้องกดนะครับ อย่าลืมกดนะ มันเพิ่มความเร็วตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
The fun begins.
เป็น หนึ่งจุดศูนย์สี่ เลย ชิบหาย ชิบหาย
Nothing but powder.
อะไรเพื่อน เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ ตีปกติเนี่ย มานาไม่มีเนี่ย ถอยแล้ว พอแล้ว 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 อ่า มีกดโชว์ mastery ด้วย โอเค กลับครับผมได้ อินฟินิเอท แล้วครับ ช่วงนี้รู้สึกเล่น เอ ดี ซี เกิดแปลกๆเนาะ สงสัยซับดีครับ โอเค ออกเป็น อินฟินิเอท แน่นอน ตามนั้นก็ลงเท้านะฮะ เท้าช้างดาวมา รอได้เบอร์เซอร์เกอร์เก็บ
I've got a good feeling about this.
ยังครับยังไปต่อไป ต่อ เอ้ยฆ่ามัน บนหนักว่ะ แรมเพจละ
No prey?
ยีบนดิยี ถอยแล้วเพื่อนเรามาแล้ว โอ้ไม่ชิ่งไปโดนมันวะ ตูม โอ้ไม่โดนด้วยซ้ำถอยถอย ฆ่ามัน อีกทีเออ อะไรเราเพื่อนเออ quadra kill ครับจังหวะนี้ โอ้ยขอบคุณ support มากเลี้ยงจนเกิด
Hey.
โอ้กลับแล้วไม่ไหว ระวังเคสครับเคสแม่ง ulti มาได้เลยนะ เคสมาเองแล้ว อืมต่อไปออกอะไรเดีย นี่เลยแล้วกัน
Don't get cocky.
เราเจ็ดศูนย์แล้วครับผม เดี๋ยวผมอยู่ยากนะครับถ้าคุณไม่ save เนี่ยต้องโดนเคสล้วงแน่เลยแม่ง ulti เข้ามาห้าศูนย์
Doing.
โอ้ยไปเร็วจังวะ ulti เหรอ น่าจะ ulti แหละครับ
Guns blazing.
เมื่อกี้เวนคิดจะยืนเทคกับผมนะครับของผมขนาดนี้แถมเวนมันเป็นตัว late game มันไม่น่าไหวหรอก ไม่ไหวแน่ๆขนาดมันมี support อยู่ด้วยเมื่อกี้ ไหววะ
I've got a
เรากำลังเดินเพื่อนนั่นกูว่าละ Legendary ดังสนั่นกันเลยทีเดียว
Not a problem.
ไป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  เรากำลังไปเพื่อน โอ้ยสวย หรือเปล่า support แม่งน่ารำคาญ ชิบหายแล้วไอ้นี่ ฆ่ามัน
Bang.
มีใครจะมาช่วยผมไหมเนี่ย เออไม่ตายเว้ยนิดเดียวสวย shutdown ได้ครับผม นี่ไง Legendary โอ้สุดยอดครับ โอ้ยมันจริงครับงานนี้ ออก Phantom Dance นอกชิ้นแรกเอ้ยชิ้นต่อไปชิ้นแรกเป็น ไอ อี ไปแล้ว Phantom Dance ดีกว่าครับเอ้ยหรือจะเป็นไอ้นี่ดีวะ Rapid Fire Cannon ไม่ได้เล่นอีกนานไม่รู้ด้วยเอาเป็น Rapid แล้วกันเพราะมันเพิ่มระยะการโจมตีด้วย นะครับผมต่อไปเป็น Bloodthirst เลย ดูเลือดชิ้นใหญ่นะครับ สิบศูนย์แล้วเราได้ไงวะเนี่ยไม่เคยจะมีไม่เคยคิดว่าจะมี moment แบบนี้เลยครับเล่น เอ ดี ซี สิบศูนย์ ไม่โดนเซ็ง ฆ่ามัน อันตีดิซิก อืมเดินเข้าไปในวงนะเพื่อน มิฟอร์จูนนี่ถ้ามันไม่ได้ต่อสู้มันจะเดินไวครับโอ้โหสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่เกือบห้าร้อยสุดยอด
I know what I'm doing.
ไปออกบัตเติร์ดนะฮะแล้วก็จอก บัตเติร์ดเสร็จเอาไปนี่ไหม เฮ้ยฆ่ามัน เออเลเจนดารี่ไปดิ
No play,
ปอมเลยครับผม
pay.
ยอดครับเกิดมากตานี้บอกเลย สวยงามจริงคนจริงต้องแพนต้าบ้าไปแล้ว มันแพนต้ายากอ่ะไอ้เคสนั้นมันตายยากนะกว่าจะเอามันได้ต้องใช้เวลาครับ
Nothing but powder monkeys.
ป้อมเลยป้อมเลย เฮ้ยระวัง ชิบหายอู้เจ็บอยู่
Don't even about this.
ถอยเพื่อนถอยถอย นั่นมาแล้วโอ้ยผมเนี่ยแหละ โถ่เอ้ยไม่ดูผมเลยซับแม่งมัวไปยุ่งกับไอเวก้านี่
Has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain.
ต้องอย่าให้มันล้วงผมครับ ถอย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  โคตรเซ็งเลยโดนล้วง ถอยเพื่อน ไม่น่าเข้าอ่ะ
An ally has been slain.
เร็ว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 
Don't get cocky. Guns blazing.
มังกรไปมังกร มังกรเร็วมังกร
I always
ไปไหนเพื่อน เจ้าปะล่ะ โอ้ยไอ้บ้านี่ โอ้ย ต้องมีดูเลือดครับไม่งั้นยืนบวกเทรดกันมาไม่ไหว ถ้ามันหวังว่าสามตัวน่าจะลุมมันได้นะ ฝากมัตตยีจัดการสวย โอ้เทสปิงพันหนึ่ง ปอมนี้ให้ได้ไหม เราเก็บไปสามตัวเพิ่มไปครับเมื่อกี้ โดนล้วงตลอด เราต้องออกไปในนี่มั้ง เอ่อ Quicksilver Sash นี่ไหม
Sail.
ไม่รู้สิ ไปต่อครับรู้สึกว่าตัวนี้เดินไวมากชอบมาก ไปเลยล่างกันลุย เมื่อกี้เก็บไปสามตัวที่ไม่ได้คิวคือ เวก้ากับ เคลสนะฮะ นอกนั้นก็เสร็จผมไปหมดเนาะ
Not a problem.
ลุยลุยลุย
Nothing but powder monkeys.
อืมถอย ไปเร็วไปเร็วรอด้วยครับผม ว่าไงเพื่อน
Sure you can
คิวคิว นั่นแหละคิวคิวเราโดนพอดีครับผม ปะโถไอ้นี่ล้าไปอีก หลัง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 
You've got dangerous eyes. I like that.
เดินเดินเดิน อือโอ้ยอดชิบหายแล้ว อะไรเรายืนบวกมันอย่างนี้เลยแล้วกัน
Guns.
พี่เออ เกือบตายครับ ดีนะมีดูดเลือด เดี๋ยวดูดเลือดก็ชิ้นเล็กอะถ้าไม่มีนี่ผมว่าน่าจะตายแล้วเราอะ ดันไว้ดันไว้อันติไม่ค่อยได้ใช้เลยครับมันไม่ได้อยู่กันเป็นหมู่ที่ หายหมดคีบหายหมด อะไรเพื่อนอะไรอะไรทำอะไรเพื่อนผม เร็วๆเคสจะมาแล้ว หลบได้เว้ยเราวิ่งเร็วนะครับ เฮ้ยเทกับมันเออ เรานี่ก็ยืนเทกับมันจนได้ครับ ไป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 ต่อไปเอาจอเกาะนะครับเฮ้ย Quicksilver Sash ดีไหม Quicksilver Sash ก็ดีครับเดี๋ยวโดนนั่นล้วงอีก ลุยครับผมไปบนต่อเราโคตรเกิดครับบอกเลยจังหวะนี้
The fun begins.
อะไรอะไรอะไร
Rampage.
แบกไม่ไหวแล้วเคสเพื่อน รีบเป็นครับท่านผู้ชม
Triple kill.
เอ็นเลยแล้วกัน ไปครับลุย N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 
Ace.
โอ้โหสุดยอดครับเวกาทำอะไรไม่ได้เลย
Your team has destroyed an inhibitor.
N N N ปอมนี้ก่อนแล้วกัน อะไรอะอะไรเพื่อน โอ้โห เงินมีสามพันเจ็ดยอดครับ มันโดนเขาไหมเนี่ย โอ้ตัวปัญหามาเคส ต่อไปจอกเกาะครับผม เอ้ยควิกซิลเวอร์แซดดิ กายนั่นมันล้วง
Ally has been slain.
อยู่ไหนวะ นี่นะฮะ
Has been slain.
ไปครับลุยต่อ
About
มาตีฆ่ามัน
An enemy has been slain.
มาตีมีดูดเลือดมีเบลคิงนะครับ ไหววะนะได้อยู่ What the fuck
I know what I'm doing.
หิวไปหน่อยแล้วเพื่อน เร็วเร็วเรามาแล้วเรามาแล้วเรามาแล้ว
Nothing but powder.
โอ้ยโดนงี้อีก เอาสลกะดิเฮ้ยสลกะ เอาซับครับผมซับซับฮัลโหลซับ เลยครับเลยเลยเลย
Ally has been slain.
Problem.
Enemy double kill.
มังกรเร็วมังกรบาลอนมังกรมังกร
Don't get cocky.
มาครับมังกรเร็วมังกรมังกร เร็ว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  ต้องเอาไอ้นี่ให้ได้ครับ
An enemy has been slain. Double kill.
ฆ่ามันฆ่ามันไอเอดีเนี่ย ไหนวะ โถ่เอ้ย อะไรอะไร
An ally has been slain.
มัตตยีไม่เอานี่วะ
I've got a good feeling about this.
An ally has been slain.
เอาครับเอาเอาเอา
An enemy has been slain.
Not a problem.
บาลอนไปเร็ว แตกซะ เยี่ยม
Your team has destroyed a turret.
Step two.
ลุยลุยกลางลุยลุยกลาง ฮัลโหลลุยกลางครับผม
Sure you can handle me, Summoner?
มาครับมามามากลางเร็วฮัลโหลยีไปไหน ผมต้องการเองอย่างมากครับผมมีธุระต่อ คลิปนี้ต้องรีบจบไปก่อนเร็ว
I know what I'm doing.
An ally has been slain.
โอ้ไม่รอดแล้วอย่างนี้
Has been slain.
จบเลยครับชีวิต
Ally has been slain.
ทีมมาไม่ครบอะไม่น่าเลยเพื่อน อย่า โอ้ไปทำไมล่ะเนี่ย
Ace.
เสียบาลอนไง
An ally
มาครับลุยครับผมหลังจากที่เสียบาลอนไปแล้วนะฮะ เร็วรีบไป เราลังไปครับเราไปรอรอก่อนเพื่อน ไปเลยออกกลางเอ็นเลยจบเลย ได้วะ ไม่รู้สิ มันมีบาลอนกันหมดแล้วอะ
No prey, no pay.
เราต้องมีเกาะแต่เกิดครับ อย่าซ่าเดี๋ยวเฮ้ยรอทีม
Step two.
ค่อยเป็นค่อยไปครับตอนนี้ เรารีบร้อนเกินไปหรือเปล่าไม่ออกกันเนี่ย
Not a problem. I'm old.
ฆ่ามัน สวย ไปเลยมาตี
An enemy has been slain.
จี จีครับ จี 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 จีเอาป้อมเลยป้อมฮัลโหล ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
Ally has been
นั่นแหละสวยงามเราได้ครับติด red buff ตาย ลองฆ่ามึงให้ได้เวก้า เฮ้ยโดน นัดเดียวนัดเดียวจบ
Bang.
จี จี
Aced.
เหนื่อยเหลือเกินครับตานี้ยี่หกตายห้าโอเคเจอกัน เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณน้องคนนั้นด้วยนะเขาไม่ได้บอกชื่อนะว่าเขาชื่ออะไรเนาะยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตาม IG ผมด้วยนะครับอยู่ใต้คลิปเลยบรรทัดแรกนะครับผมแต่เล่นตัวอะไรสามารถคอมเมนต์นะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ